สวัสดีค่ะทุกคน นี่จ้า เดี๋ยวมื้อนี้ปิวจะพามาเฮ็ดอันนี้ค่ะ เฮ็ดเค้กกล้วยหอม ปอกเปลือกเลย เพราะว่าไอ้กล้วยหอมนี่มันเริ่มสิหยังก็สิแก่ เริ่มสิเน่าสิเก่าแล้ว ทำสูตรตามใจฉันเด้อวันเนี้ย เหลืออยู่นี่สองหน่วยกล้วยหอม นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน จ้า วันนี้มาบดให้เข้ากัน เดี๋ยวปิวมาบดอันนี้ ผสมอันนี้เข้ากันกับแป้งค่ะทุกคน เป็นไข่ ตอกไข่ลงไปเลย ใส่น้ำตาล น้ำมันพืช ผงฟูค่ะทุกคน ใส่นมไปเลย อย่าลืมเกลือ กล้วยหยังกับกล้วยหอม เทลงไปเลย ผงมะพร้าวนิดนึงค่ะทุกคน ใส่ผงมะพร้าว แล้วก็ช็อกโกแลตนิดนึง คนให้เข้ากัน เทลงแม่พิมพ์เลย จ้า ประมาณนี้ เดี๋ยวปิวเอาไปใส่เตาอบเลยค่ะทุกคน นี่เอาออกมาจากเตาแล้วค่ะ ชึบ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน ทุกคน นี่จ้า หิมะตกวันแรกของปีนะคะทุกคน เดี๋ยวปิวพาเปิดประตูออกไปข้างนอก โอ้ นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวพากวาดหิมะกันเนี่ย ปิวเปิดออกมา หิมะ หิมะตกแล้ว ท่วมบันไดอีกแล้วค่ะ มาทำความสะอาดอีกค่ะเนี่ย ทุกคน ตอนนี้อุณหภูมิ -5 องศาแล้วจ้ะ -5 องศา โอ้ย หิมะท่วมบ้านอีกแล้ว วันแรกของปีค่ะ ต้นเดือนพฤศจิกายนนี่ค่ะ หิมะตกมารอบแรกของปี วันแรกเลยค่ะ วันแรกมาก็ท่วมแล้ว โอ้โห หนาว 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 ลมพัดเข้ามา ออกไปหาแนวกวาดหิมะอยู่ทางใดบุบัดเนี่ย ท่วม ท่วมมานี่เก้าอี้ เก้าอี้โต๊ะเห็นบ่ค่ะ เป็นคือดอกเห็ดเลยหั่นล่ะ <laughs> อยู่บนเก้าอี้บนโต๊ะ นี่จ้ะ ประมาณนี้ค่ะ หิมะ หิมะวันแรกของปีเลยค่ะนี่ ชมรอบๆ รอบๆ บ้านอยู่เห็นบ่ เออ หนาว หนาว หนาวมาแล้ว พาเข้าไปข้างในค่ะทุกคน ไม่ไหว ไม่ไหว เห็นบ่ หิมะท่วมนี่ค่ะ เก้าอี้เนาะ โอ้ย ตาย ไม่ไหว ไม่ไหว นั่งพักก่อน นั่งพักก่อนค่ะทุกคน หนาว หิมะตกมาวันแรก ตาย ตาย กวาดหิมะอยู่บันได -5 องศาค่ะทุกคน ขอพักก่อน กวาดมาแล้วว่าเสร็จดอกแค่นี้ เอาไว้นี่ก่อนค่ะ มาพักก่อน คอแห้งแล้ว เห็นไหมคะ ทุกคน ให้เบิ่ง ให้เบิ่งหิมะอยู่บนโต๊ะนี่ค่ะทุกคน อู้ ปุยฝ้ายเลยพุ้นล่ะ เออ เป็นปุยฝ้ายเลยค่ะ ตกมาใหม่ๆ เฟรชสโนว์ โอ้ ก็อันนี้ค่ะทุกคน เออ นั่นล่ะ อยู่นี่ก็เต็มเลย อยู่นี่เต็มเลย โอ้ เข้าหน้าเข้าตา บ่ไหว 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 หิมะ หิมะตกมาปีนี้บ่ไหวค่ะ หนาว หนาว
จ้า เย็นแล้วอันเนี้ย เค้กกล้วยหอม เดี๋ยวมาตัดมาหั่นนี่ค่ะ เค้กกล้วยหอมปิวไปกวาดหิมะเฮามาหั่น หนาวเย็นเด้ หนาวเย็น มานี่มาทำกาแฟ กาแฟกินกับเค้กค่ะทุกคน โอ้ นี่จ้า ประมาณนี้ เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จาน นี่ น่ากินไหมคะทุกคน นี่ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวกินกับกาแฟร้อนๆ ค่ะทุกคน เทน้ำร้อนลงไปเลย ถ้วยกาแฟปิวค่ะทุกคน ชุบ ใส่ผงโกโก้ช็อกโกแลต นี่โรยด้วยข้างบน โอ้ หอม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  หอมหอมค่ะทุกคน ช้อนก่อน ช้อนชงก่อน นี่ ช้อนชงให้เข้ากันค่ะทุกคน หอมหอม เค้กขนมปัง เค้กกล้วยหอม Piw ค่ะทุกคน นี่เป็นไงกินวะค่ะ ช็อกโกแลตพร้อม กาแฟฮ้อน ขอตัวไปกินก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย